ครับสวัสดีที่เริ่มสู่ช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้พบกับ เกม Konosuba Fantasy Days เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เป็นการไกด์อีเวนต์ ของอีเวนต์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ เป็นคลิป อีเวนต์สุดท้ายของปีนี้ ปีหน้าก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่ อาจจะไม่สุดท้ายเพราะปีใหม่อาจจะมาสิ้นเดือนนี้ก็เป็นอีเวนต์อะไร เรารอติดตามชม กันนะครับ อีเวนต์นี้ก็เอาคร่าวๆนะครับ อีเวนต์นี้เป็นมังกรธาตุมืด ที่เราต้องใช้ธาตุแสงมาตี ก็จะเป็นอีเวนต์ล่าค่าหัวมังกร อีเวนต์นี้อธิบายสั้นๆนะครับ 1 ลุยเนื้อเรื่องของ story ของอีเวนต์นี้เพื่อปลดล็อก บอสตัวนี้ บอสตัวนี้จะมีทั้งหมด เป็นหลายระดับ มีถึง 25,000 ไอ้ 28,000 ใช่ไหม มันจะมีให้เล่นแบบโหมดเดี่ยวโหมดหลายคน เดี๋ยวนี้ผมก็จะจัดทีมมีทีมไกด์มาแนะนำนะครับ ก็หลักๆอยู่ที่ 30,000 แต่อาจจะไม่ไหวอาจจะไม่ลงตอนนี้ เดี๋ยว เราตอนท้ายๆเดี๋ยวเราไปลงกันว่าเราจะเอาทีมอะไรลงไปดี ทีมเริ่มต้นที่ผมจะแนะนำคือทีม กายภาพเช่นเดิมนะครับ เป็นทีม 3 ดาวล้วนเลย ทีมนี้ เน้นคิดเขาเน้นคิดเป็น damage หลัก หรือเป็นตัวที่เอามา buff เพื่อนร่วมทีม หลักๆนะครับ คิดจะมี skill passive skill ที่เพิ่มความเร็วโจมตีให้เพื่อนร่วมทีม เป็นเวลา 10 วินาที ทีมนี้ผมขอตั้งชื่อว่าทีมเน้น speed ตีบอสให้ตายในทีเดียวรวดเดียวแบบไม่ถึง 10 วิไม่ถึง 10 นาที ไม่ถึง 20 นาที อันนั้นมันเกินไป <laughs> ลืมก็ทีมนี้จะตีเร็ว เน้นตีเร็ว เราจะไม่มีตัว support อยู่ แถวหน้าเลย แถวหลังจะเป็น support หนึ่งตัว คืออควาดัส อควาจากโคโรโบ ใครที่ไม่มีเราสามารถเอาตัวอื่นมาเล่นได้ เช่นคิดแสง ที่เป็น 3 ดาว หรือเน้นเป็นตัวตีเร็ว ได้เช่นกัน แต่อันนี้ผมจะไม่อธิบายว่ามีตัวอะไรลงได้ แต่ ถ้าแสงทุกตัวที่เป็น 3 ดาวเราสามารถเอามาแทนตรงนี้ได้ เช่นกัน คิดจะเป็นตัวเพิ่ม speed ส่วนดัตจะเป็นตัวที่จะทำ damage และเพิ่ม buff ให้เพื่อนร่วมทีมด้วย มันก็จะเพิ่ม buff มีทั้ง speed แล้วก็ เพิ่มโจมตี ส่วนไอริสจะเอามาทำเป็นตัว damage ก็น้องมี buff ตัวเองเหมือนกัน buff เพื่อนร่วมทีม ก็เรียกว่ามีการ buff ไป buff มา เช่นกันส่วนแถวหลังจะเน้นเป็นตัว sup เอาควาเอามา เมื่อมีใครตาย เอาควาจะเป็นตัว buff ได้เช่นกัน แล้วก็มีเป็นตัวเพิ่มเกรด ulti ด้วย นี่คือข้อดี ก็ทีมนี้จะเป็นเน้น speedrun นะครับส่วนอาวุธก็ประมาณนี้เลยเซตอาวุธถ้าไม่มีแบบนี้ก็จัดอย่างอื่นแทนก็ได้นะครับหลักๆเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไป let's go ทีมนี้จะ speedrun ได้ยาวมากนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นเลยว่า speedrun ขนาดไหน damage เราจะไม่เน้นนะครับเราเน้นตีเร็ว อันนี้ลด speed บอสนะครับ เกรดตรงนี้จะคือ มันจะเพิ่มช้าลงนะครับ อันนี้ขั้น2เองเนาะ มันก็เลือดอยู่ครับมันอยู่เห็นไหมเลือดบอสอยู่ประมาณนี้แหละ speedrun มาก ประมาณ30ประมาณถึง30นาที ประมาณ30นาทีครับ มันก็เร็วประมาณนี้แหละ นี่คือทีมตีเร็วเน้นตีเร็วของท่าแสงนะครับเน้นคิดจะเป็นเน้นการ buff เพื่อนให้ตีเร็ว ส่วน2ตัวหลังก็จะเน้นเป็นการเพิ่ม buff โจมตีนั่นเอง ที่ต่อมาเป็นทีมตั้งชื่อว่าทีมเล่น speedrun เช่นกันคือทีมเวทมนต์ ทีมนี้ก็จะเน้นเป็นทางด้านของเมกุมิในการเอามาเล่น buff เวท ส่วนแถวหลัง ก็ตัวละครจะเป็นจะ buff เวททางนั้นแล้วก็ หลักๆเมกุมิเอามาเน้นทำ damage แรงๆ ใส่บอส นั่นเอง ส่วนแถวหลังก็จะเป็นตัว support เช่นเอมิเลีย เอามา support ได้แล้วก็มีเอรุเอามาทำ damage ธาตุแสงนี่ เรามาเริ่มเลยว่าทีมนี้จะเป็นยังไงอุปกรณ์สวมใส่ก็ใส่ประมาณนี้ skill ไม้ตายก็ประมาณนี้ เช่นกันทีมนี้จะเป็นทีมที่เอาเมกุมิมาทำ damage หลัก ส่วนบิทจะทำเป็น damage รองกับยุนยุน ส่วนรองมาก็จะเป็นพวก support กับสาย damage ธาตุ นั่นเองเรามาเริ่มกันเลย ทีมนี้ก็จะเน้นเมกุมิเป็น damage ถ้าในเมกุมิถ้าเลือดเยอะกว่า70มันจะตีแรงครับ อันนี้ยังไม่ใช้ skill นะ ก็ลืม อันนี้ ลืมกด wave ทีมนี้ก็พอ speedrun ได้นะ เมกุมิ เลือดน้อยแล้วใน skill น่าจะเบาขึ้น แต่เราไม่ได้สนตรงนั้นครับ เราสนแค่ว่า นี่ครับ วิ ulti เต็มแล้ว ประมาณ 29 นาทีจะช้ากว่าทีมในกายภาพนิดนึง แต่ไม่เป็นไรทีมนี้ก็จะเน้นเป็นเมกุมิ damage หลักแต่ หลักก็วิทแทนนะ damage หลักนะ ตอนนี้ อ่ะ ต่อมาเราจะมาลงระดับสุดท้ายครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ สุดท้ายนี้ผมจะเอาทีมกายภาพไปลองดูว่าจะ work ไหมเอาไป ลงด่านนี้ เพราะมันเป็น 300,000 เลย อาจจะมีคนตายสักตัวนึงแหละ เอาแค่ครับ ว่าตัวนี้มันตีแรงขนาดสุดท้ายนะ อันนี้แต่เราตีแรงอยู่นะ อุ้ย นี่ครับ มันจะตีแรงแล้ว ไปแล้ว
行くわよ。これで終わりよ。
ไปแล้วครับ ไม่รู้จะผ่านไหม
火力は十分です。
น่าจะไปผ่าน จะผ่านได้อยู่
準備できたな。
ผ่านได้ไหม อันนี้ลด speed บอสครับ แต่ผ่านไม่ได้ แปลว่าผ่านไม่ได้ทีมนี้
俺が知ってる異世界じゃない。
ทีนี้ไม่มี heal หลังๆ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแบบนี้ดู สำหรับใครที่ไม่ผ่านตรงนี้ เรามีอันนี้ให้บอกนะครับ ก็หลักๆนะ เราไม่มี support เราไม่เป็นไร เราก็ลงแค่ระดับนี่ครับ ระดับแค่ 27,000 ก็พอ ถ้าใครไม่ไหว 30,000 ก็ ทีมต้องมี damage นิดนึง ก็จะพอไปได้ หรือไปลงกับคนได้ครับ ลงกับคนได้ที่ระดับ 28,000 ลงได้เช่นกัน ได้ของดีด้วย ได้ของหมด ได้ของเช่นกัน ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้กับเกม Konosuba Fantasy Days กับไกด์อีเวนต์มังกรดำนะครับ เอ้ย มังกรมืด ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับผม